อู้ถูกอยู่พี่ อู้พี่น้องเบิ่งดำคือลือครับผม อัดหูอยู่พี่เบิ่ง โอ้โห บ้าไปแล้วครับผมผู้ชายคนนี้ครับยิงไปแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์ครับผมพี่น้องเบิ่ง อัดหูดำคือลืออยู่นี่ครับตายเลยครับเนี่ย มันเข้าไปอยู่ได้ยังไงครับนะ สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องหกโมงเช้าครับผม วันนี้พามายามกับดักครับ น่าจะของมองเก่าใส่ไว้บ่ท่านถอดอยู่ อ้าวให้เขามากินอยู่เลยพี่น้อง ครับคือบ่ดีด โอ้หลังนี่ดีดครับผม ดีดหนูสิงตาสวดแท้ ใช้เวลาหม่องครับไป ไม้หนึ่งป้าหยาค่าไม้หนึ่งสะ บักหลายหม่องครับ ติดตามกันเมืองครับบริท้ายตอนใส่เมือง ไม้นี่ได้ไปแล้วตัวหนึ่งครับแต่ว่าบ่ทันได้ถอดออกครับพี่น้อง ใช้ไปสามหลัง มาเมืองครับวันนี้ โดนที่จะแบบนี้โดนมันจะไปไหนรอด กล้ามาก มาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้ กล้ามากหลังเก่าเลยหมดแรงก้อย โอ้ยกูบอกนะพี่น้องครับ จะเศร้าหลาย เฮ้ย นี่รอดจากเงื้อมืออันดำคูรูคีดีคู่นี้ไปได้ไหน เบิ่งในเปียงบักใหญ่เลยครับผม เออ กินข้าวจนอ้วน ตัวเดียวนี่ล่ะ หนูอยู่นี่ ถอดออกเลยครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า เสร็จผู้ชายคนนี้ อีกแล้ว อ่า พี่น้องครับผม เรียบร้อยครับกู้ออกเลย สองแต้มแล้วอยู่นี่ ผมไม่ได้เอาแนวใส่มาครับมุนเอเรียอยู่นี่ ไปหมายต่อไปครับผม เบิ่ง เออตัวอ้วนตัวใหญ่แห้งหนูไหม ต้องรุ่นนี้นะแม่ หมายสุดท้ายครับผม มาใส่หลายเที่ยหรอประท่านได้อยู่หมายนี่ ฮึ กลับคืออยู่ไปอยู่ทางล่างครับผม กลับคือไปอยู่ทางล่างพี่น้อง อู้ยหนูบ่มีครับ อู้ยกินข้าวจนหมด โอ้ยอย่างนี้ ดีดครับผม กลับมาอยู่ทางล่างเปีย รุดครับ ไม่ได้เด้ ใส่ไปทั้งผุ่นกินข้าวจนหมด ว่ามันถือกไหม อู้ถูกอยู่พี่ อู้พี่น้องเบิ่งดำคือลือครับผม อัดหูอยู่พี่เบิ่ง โอ้โห บ้าไปแล้วครับผมผู้ชายคนนี้ครับยิงไปแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์ครับผมพี่น้องเบิ่ง อัดหูดำคือลืออยู่นี่ครับตายเลยครับเนี่ย มันเข้าไปอยู่ได้ยังไงครับนะ <coughs> กุรู ยาวยาวเหรอวะยาวยาวยาวเหรอวะยาวยาว เอาเด้อนะนี่ละพ่อมึงได้เปลี่ยนครับ มึงพี่น้องครับมันเข้าไปอยู่ในหู โอ้ยบักยักษ์บักยักษ์ครับผม โอ้ เต็มเต็มก้านคอฝรั่งแบบนี้ ไม่มีเหลือครับบักยักษ์ใหญ่ กู้ออกเลยครับผมใส่มือแรก กู้ออกเลย <laughs> โอ้ยบ้าไปแล้วหลุดจากหลังนั้นครับมาโดนหลังนี้ครับผม โอ้โหอะไรกันครับนี่ผู้ชายคนนี้ครับ บักใหญ่ยักษ์สิครับผมพี่น้องเมือง ปื๊ดหนูอ้วนครับไงครับ ผมนุ่มสลวยสวยเก๋ อย่างกับเธอใช้ซันซิลแล้วก็ครีมนวดโดบ เก็บก่อน เก็บก่อนครับกองไปหั่นก่อน หลังนี้ก็ดีด อู้ดีดบอถือครับผมพี่น้อง กูออกกันครับ ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะ ว่าได้ไทยบางตอนมาใส่ทำ สองแต้มเบาๆ จัดไปที่จ้ะ เธอจ้ะเธอจ๋า กล้าบ่กล้ามาล้อเล่นกับผู้ชายคนนี้บ่ ยังมีห้อยเข่าอยู่ แต่บ่ถือครับ เดี๋ยวขอเจ็บก่อนอยู่หน้าจากขวางมาท่านเจ็บเด้ เนี่ยพี่น้อง ว่ามันเข่ากินอยู่แต่กลับบ่ดีด ตัวเดียวนี่ละบ่หลายดอก โอ้ยหลังนี่ ซื่อๆอยู่ เข่ายากหลังนี่ มีห้อยแลนใส่ไว้หมั่วๆซื่อ นี่ต้องเจอกับพ่อหนุ่มคนนี้ เฮ้ย เสร็จจนได้ครับผมบักยักษ์ ว่าได้โดนแล้วครับผมบักยักษ์ ถอดออกเลยครับผม หนูบ่หลายโตอยู่นี่ ที่โตสองโตนี่แหละ ผมมาใส่หลายเที่ยเราบ่ได้ มื่อนี้โดนเลยครับผม โดนบักใหญ่พร้อมพี่น้อง โดนบักยักษ์พร้อม กุ๊เมืองได้แบ่ง หนังอึ่งตึงครับ อุดมสมบูรณ์ครับหนูไหม มันกินอัน อาหาร เอ้ยทั้งใหญ่ทั้งอ้วนครับ บักเพียงใหญ่พี่น้อง หนังอึ่งตึงครับ เดี๋ยว ดูผลงานกันเคลียร์นี่กัน พี่น้อง ดูผลงานเฮามื้อนี้ครับ <laughs> เอ้ยบักยักษ์ตัวนี้คุ้มเลยครับอ้วนคักอ้วนเนี่ยหนูจังได๋มาอ้วนคักแท้ นี่ป้าหยาค่าตัวที่สองเฮา เอ้ยหนูตัวงามแฮงพี่น้อง หนูหนากำลังที่เข้าหนาฝนหนาแล้ง ช่วงสุดท้ายของฤดูกาล ก็ยังหมานอยู่คือเก่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ฝาก กดติดตามครับกดไลค์ให้กำลังแรงใจในเด้อครับผมพี่น้อง ช่องน้อยๆคนอีสานบ้านเฮาช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม หาอยู่เมื่อปีเอาโลดปีนี่หาขาขาเนี่ย เดี๋ยวสิไปหาไส้เบ็ดแล้วล่ะพี่น้องครับผม ดักหนูมันยากแล้ว หายากแล้ว อือ เฮ้ยขออภัยครับ ว้าย สวยเลยได้นี่เจ็ดโมงครึ่งแล้วพระลั่นของเมือง เอ้ยสะใจดีครับ สะใจคักหนูรุ่นนี่ เออบักยักษ์โอ้ยแมงอย่างเต็มหัวอยู่พี่น้อง ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะไปได้อีกหมองหนึงอยู่ เห็นไม้ไว้อยู่ ไม้เก้าอะล่ะ อือ โหดครับสองสองตัวนี่ไหมจังครับพี่น้อง โอ้ยแมงจากไหนมาหลายเจ้ สุดยอด